เอาลงท่อนะครับ เพราะว่าหินข้างล่างเขาเป็นหินภูเขาไฟผสม ทีนี้ระบบผมว่าระบบราก หนึ่งระบบรากสอง ลำต้นมาหินมันจะไปไปค้ำเอาไว้นะครับเวลาเขา โตขึ้นมาเนี่ย มันจะมีปัญหาครับ มันเน่าได้ง่ายๆต้นกล้วยเน่าได้ง่าย ก็เลยจะลงเปลี่ยนท่ออันนี้เอาวางข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นดินผสมที่ผม สูตรของผมเองนะครับในตัวนี้ ตัวนี้สูตรสูตรของตัวเอง สูตรของตัวเองหมักไว้ เพื่อมาปลูกต้นกล้วยโดยเฉพาะ โอเคครับผม กูรักไม้ด่าง ติดตามช่องกูรักไม้ด่างด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆความรู้เล็กๆน้อยๆครับ โอเคครับผม